ท่าของส่วนนักดับเพลิงนะไม่เกี่ยวกับหมอพยาบาลนะครับ เพราะเราต้องช่วยแข่งกับเวลา แต่เราต้องดูด้วยนะครับ ไม่กระทบกระเทือนเขาให้น้อยที่สุดนะครับ มันก็มีหลายท่าเอาเลยคู่ไปเลยนะครับ เราต้องเลือกท่าให้เหมาะสมนะครับ เช่นถ้าเขารู้สึกตัวแต่ขาเขาหักหรือแพลงนะครับเราจะใช้ท่าไหน
ครับ ถ้าเกิดแขนขวาหักเราก็จะปล่อยแขนขวาไว้นะครับแบบแค่นี้ ถ้าแขนซ้ายหักเราก็จะปล่อยแขนซ้ายนะครับ ถ้าหักทั้งคู่ปล่อยหมดเลยทั้งคู่ครับ นี่สมมุติไม่หัก ผมด้วยนะ
จับดีๆนะเต่าอย่าไปจับ
หนึ่งสองสาม
อ่า
แล้วก็เขาจะเอาเขามาพักไว้ที่ให้เขานั่งที่หน้าผาก่อนนะครับ แล้วท่านี้นะครับ
เขินกลายเป็นเขินทั้งคู่เลยทีนี้ วิธีไปเลยคนเดียวในกรณีที่ขาหักข้างใดข้างหนึ่งนะครับ
เราก็จะมาจับที่ ขอบกางเกงนะครับ โทษทีครับอ้าขา
อันนี้เราจะแบกถ้าเราจะแบกคนตัวเล็กสบายมากแบกได้แน่นอนนะครับ
ครับอ้าขายืนตรงๆครับ แล้วก็ปล่อยมือ
อ่าอ้อมไปนะครับสอดไป
โค้งครับทิ้งเลยครับทิ้งตัวลงเลย
เราไปโดนอะไรเขาป่ะทิศตามสบายครับอย่าฝืนอย่าฝืนเหมือนคนเจ็บจริงอันนี้ไปได้ไกลไหม